เงินดิจิตอลเฟส2จะแจก 10,000 บาทวันไหน คนลงทะเบียนไปแล้วจะได้เงินทุกคนหรือไม่คลังตอบแล้วค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะ จากกรณีที่รัฐบาลนะคะ แจกเงิน 10,000 บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และผู้พิการจำนวน 14 ล้านคน ไปเมื่อวันที่ 25-30 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ สร้างความคึกคักให้กับกลุ่มเปราะบางค่ะ ไปยืนกดเงินสดจากตู้ ATM ที่ธนาคารต่างๆนะคะจนหลายคนเกิดข้อสงสัยว่า แล้วกลุ่มคนที่ลงทะเบียนเงินดิจิตอล10,000 บาทผ่านแอปทางรัฐไปเมื่อเดือนสิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา รัฐบาลจะเดินหน้าต่อหรือไม่นั้นนะคะล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ระบุถึงการเดินหน้าแจกเงินดิจิตอลเฟส 2 ต้องเว้นช่วงพอสมควรค่ะ เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม เพราะว่าการจับจ่ายใช้สอยต้องใช้เวลาพอสมควรเพื่อให้เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไปเรื่อยๆ อีกทั้งไม่ต้องการให้เกิดความซ้ำซ้อนกันในช่วงระยะเวลาเดียวกันนี้เองค่ะ ส่วนการเดินหน้าเงินดิจิตอลเฟส 2 ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดยทุกฝ่ายนะคะกำลังเร่งรัดในการประชุมหารือขณะเดียวกันนะคะ คณะกรรมการบางส่วนมีหน้าที่ดูแลอุทกภัย ซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนค่ะ แต่ก็ต้องพยายามเร่งรัดให้เร็วที่สุด ส่วนกรณีที่มีข้อเสนอมาให้ดำเนินโครงการแจกเงินดิจิตอลเฟส 2 ในช่วง low season ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจค่ะ เพราะเม็ดเงินจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าถ้าเม็ดเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจในช่วง high season คนจะเอาไปทดแทนใช้จ่ายเดิมๆ แล้วก็จะเก็บเงินส่วนตัวนะคะ แล้วก็นำเงินจากรัฐไปจ่ายแทน ทั้งนี้นะคะนายเผ่าภูมิก็ยืนยันว่าผู้ที่ลงทะเบียนเงินดิจิตอล10,000 บาท หรือเงินดิจิตอลเฟส 2 มีสิทธิ์ทุกคนจะได้รับแน่นอนค่ะแต่จะแจกในมิติไหน รูปแบบไหน หรือว่าวิธีการอย่างไร ระยะเวลาไหนต้องรอคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชี้แจงอีกครั้งค่ะ